ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
วันนี้เล่นกันที่บ้านของราชบุรีนะครับดากอนโซลาปาร์คสเตเดียม สามสองครับมีกำพลปฐมอัครกุลนะครับเป็นผู้รักษาประตูกองหลังครับแบ็คขวาเป็นเจสซี่เคอร์ เดอปิโน่นะครับกองหน้าเป็นกรวิทย์ทัศากับมาเตอุสลิมา
มาดูว่าจะปรับตัวเข้ากับ ทีมได้หรือยังนะครับก่อนหน้านี้ที่ย้ายมาจากชลบุรีเองก็ยังคงมีปัญหาอยู่บ้างนะครับในการปรับตัว เอาเลยครับพิสารเปิดยาวให้กับ บี จี เลย โจมตีขึ้นมาทางขวา สารัต ลูกนี้ติดครับ แต่ว่าบอลมาเข้าทางดานิโลโดนสกิดนิดนึงเปลี่ยนทางมาเข้าสารัตสารัตให้กฤษดาลองยิงไกล
ดูทีครับลูก จังหวะแรกสารัตครับไหลขึ้นหลังมาให้แล้วซัดด้วยขวาแต่ว่าเบานะครับไปตรง
เฟรดดี้เปิดมาดานิโลโอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหดานิโลอัลเวสครับนาทีที่แปดทำให้ บี จี ปทุมขึ้นนำแล้วนะ
ตะเลยครับ สามคนครับอยู่ตรงนั้นนี่เอาไม่อยู่ หมดสิทธิ์ป้องกันครับ
ไหลต่ออิบราฮิมเอาครับได้เปิดอิบราฮิมเปิดสายเข้ามาลูกนี้กรวิทย์ มงหลุดกรอบข้ามคาน
นะครับอิบราฮิมอามาดาแล้วเปิดเข้ามาให้กรวิทย์ได้โขก
ยังลากมาอยู่เจสซี่ไหลแล้วครับให้กับทางกรวิทย์แตะหนึ่งจังหวะและไหลต่อมาจังหวะนี้ลิม่าโอ้โหยิงไม่เข้า บอลไม่ตรงขอบโอ้โห
ดูครับเจสซี่เคเรนลุยขึ้นมาทางขวาไหลมาดูกรวิทย์ล็อกจังหวะนี้ครับถึงเข้าเท้าซ้ายแต่เปิดครับแล้วลิมายิง
จังหวะสวนของ บี จี บ้างสารัตให้เฟรดดี้เฟรดดี้ยกต่อไปให้กับดานิโลเจอกับพักจุนฮองดานิโลลากมาดานิโลแต่งมาดานิโลยังไงเลือกสายยิงติดบล็อกแล้วก็โดน
ล็อกแล้วก็จะยิงด้วยซ้ายครับแต่ว่าปาร์คจุนยองยังบล็อกได้เยี่ยมครับจังหวะนี้
เจอกับสันติภาพ ไหลไม่ดีเอาแต่ลูกนี้ยังได้อยู่เอาครับกรวิทย์ลองยิงไกลโอ้โหต้องปัดทิ้งครับพิสาร โอ้โห
จังหวะของกรวิทย์ มาหน้ากรอบเขตโทษแล้วซัดด้วยขวาครับบอลกระดอนพื้นครับต้องปัดไว้ก่อนครับพิสาร มีโอกาสเสียบเสาแรกเหมือน
สัญญาณนกหวีดมา เปิดโด่งๆมาพักจุนฮองมงตั้งมาแล้วซัดโดยเป็นโจนาธานติดครับแล้วก็จังหวะจะสวนขึ้นมาของ บี จี ให้ย้อนหลังไปนิดนึงอภิสิทธิ์และผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งแรกนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับบุกมานำราชบุรี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ได้ประตูจากดานิ
เอาครับเกมครึ่งหลังเริ่มนะครับราชบุรีเป็นฝ่ายเคลียร์บอลบ้าง ครึ่งแรกก็มีโอกาสที่จะตีเสมอหลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ก็พลาดกันไปหมดกฤษณนนท์ ออกบอลไม่ดีแล้วครับลูกนี้โดนเฟรดดี้ดักได้เฟรดดี้ลากมาให้ช่องมาที่ จะเอาช่องไหน เล่นเองก่อนไปเรื่อยๆ แล้วลองยิงมาลูกนี้ เอาชนะกำพลไม่ได้ครับ ลีมา มาที่เจสซี่ เจสซี่หยอดโด่งโด่งมาโดนกฤษดามงได้ชนะทิพย์เคลียร์ออกไป ทำมีโอกาสหรือเปล่าเปิดเข้ามาตรงกลางกรวิทย์ไม่ได้ครับกฤษดาเอ้าให้ไม่ดีครับสัญชัยสัญชัยของมาเข้าขวาเข้าขวาแล้วลองยิงโอ้โหลูกนี้ แม่ความแรงของมันเลยครับแม้ว่าจะตรงตัวแต่ว่า
จังหวะสกัดมาไม่ดีครับกฤษดามาเข้าทางสัญชัย ลุยมาเข้าขวาและยิงเสาแรกเลยครับยังดีครับพิสาร
กับพักจุนองจะเล่นเองหรือเปล่าคนเดียว ยังครองบอลได้อยู่ แล้วก็โดนเกี่ยวขาได้ฟาวครับ
โอ้โหถือว่าทำได้ดีเลยครับมาคนเดียวแต่ว่าเรีย
เอาครับสัญญาณมาเฟรดดี้หยอดลูกนี้ไปเสาใกล้โดนมงสกัดออกก่อนครับมาโดยโจนาธานเข็มดีนะครับ
เลือกเปิดไปที่เสาสองนะครับ โจนาธานครับ ยังช่วยทีม ให้
เฟรดดี้ไหลต่อไปจังหวะนี้สันติภาพยังได้อยู่ไหมเอาครับยังได้อยู่ไหลต่อมาได้ยิงโดยจักรพันธ์อีกก็ข้ามคาน
โอ้โห ได้ยิง สองสาม จังหวะติดๆครับ บี จี เฟรดดี้ไหลมาสวยเลยครับจังหวะนี้สันติภาพเปิดไป ปัดได้นะครับกำพลแล้วบอลมาเข้าทางชนาทิพย์ไหลมาให้กับจักรพันธ์แหม่ยิงด้วยซ้ายครับบอลไม่เข้ากรอบ
การมงมาเอาละครับมาเข้าทางของสันติภาพหยอดมาถึงชนาทิพย์แตะแล้วชนาทิพย์แต่งต่อเข้าซ้ายยิงติดบล็อกครับเป็นโจนาธานนะครับมาบล็อกได้ สัญญาณมาครับเจสซี่ เปิดหยอดเข้าไปลูกนี้ได้มงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับลิมาแต่ว่าน่าจะมีธงแล้วครับ โอ้โห
เฉียวเสาไปนิดเดียวครับแต่ว่าสุดท้ายก็ล้ำหน้าไปก่อนดูจังหวะเปิดบอลเข้ามาแล้ว มีธงขึ้นมานะครับ
เฟรดดี้ แม่แต่หน้าประตูไม่มีใครเลี้ยงหลบมาได้หนึ่งเฟรดดี้เฟรดดี้เปิดเลียดมาเอ้าลูกนี้สกัดกันไม่ดีแล้วก็เรียบร้อยเลยครับชนาทิพย์ทำประตูที่สองครับให้กับ บี จี หนีห่างเป็น สองศูนย์ ครับนาทีที่แปดสิบห้า
มีเฟดดี้อาวาเรสครับเติมขึ้นมา ดูครับหลบมาได้ แล้วบรรจงเปิดเป็นโจนาธานเข็มดีเลยครับสไลด์ผิดเหลี่ยมนะครับมาเข้าทางปืนของชนาทิพย์ยิงจ่อๆเข้าไป
จิ้มต่อให้สารัตสารัตเปิดมาธีรศิลป์จับแล้วก็แม่มุมมันปิดแล้วคือมาให้ชนาทิพย์ยิงโอ้โหโดนเตะทิ้งออกมาได้ยังเข้าทางพิธีวัฒน์โอ้โหติดอีกคราวนี้ชนาทิพย์อีกทีหนึ่งสามศูนย์เลยครับโอ้โหเอาจนได้ครับบีจี โอ้โหเฉียดไปเฉียวมาสุดท้ายเป็นชนาทิพย์เบิ้ลสองประตูครับ
ดูอีกทีครับจังหวะแรกสารัตเปิดมาให้กับธีรศิลป์ยิงวืดไปนะครับแต่ว่ายังดีครับยังเก็บบอลไว้ได้คืนหลังกลับมายิงครั้งแรกครับชนาทิพย์โดนสกัดออกมาก่อน แล้วแถวสองพิธิวัฒน์เตะอีกทีหนึ่งกำพลเซฟคราวนี้ชนาทิพย์ตั้งป้อมครับซัดเสียบใต้คานเข้าไปเลย ผมก็พยายามป้องกันแล้วครับราชบุรี สามศูนย์
สี่นาทีหมดแล้วครับ และ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับบุกมาเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี ถึงทีมสามประตูศูนย์นะครับผ่านเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศนะครับฟุตบอลรีโว่คัพได้สำเร็จครับ
ก็ได้สามประตูนะครับจากดานิโล อาเวสครับนาทีที่แปดแล้วก็อีกสอง
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ